พระธรรมเทศนาแผ่นที่หกสิบเก้าลำดับที่สิบสี่ โดยหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีชื่อเรื่องว่า ไม่มีเกิดก็ไม่มีตาย
วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เย็นวันนี้ หลวงพ่อคงจะได้ไปวัดหินหมากเป้ง ที่กำหนดการของเขาเขาก็บอกว่า คงจะให้หลวงพ่อเป็นองค์แสดงธรรม แต่หลวงพ่อไปดูก่อนว่า เป็นยังไง หลวงพ่อก็ยังไม่รับทีเดียวบางทีอาจจะมีครูบาอาจารย์ ที่มีอายุพรรษาที่ท่านจะแสดงธรรมได้หลวงพ่อก็คงจะให้องค์ท่าน แสดงธรรม หลวงพ่อ เพียงแต่สำรอง แต่ท่านก็กำหนดว่าให้หลวงพ่อองค์แสดงธรรมเย็นวันที่สิบเจ็ด เป็นงานครบรอบ วันมรณภาพหลวงปู่เทศหลวงปู่ใหญ่ของพวกเราที่วัดหินหมากเป้ง แล้วก็พรุ่งนี้เช้า คงจะได้ไปฉันที่อุดร ห้าง สรรพสินค้า พัฒทินัม หนึ่งร้อยหกสิบแปดอะไรนะท่านหลวงพ่อจำไม่ผิดนะ ที่อุดร พอฉันจังหันเสร็จแล้วก็คงจะได้ ขึ้นเครื่อง ลงกรุงเทพ กิจนิมนต์ สองสามวันก็คงจะกลับมาก็คงจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองหลวงพ่อก็ยังไม่มั่นใจยังไม่ ดูดูก่อน เพราะมันเลื่อนไปเลื่อนมา <coughs> ในช่วงช่วงเดือนธันวาเนี่ยเป็น ช่วง เดือนกิจนิมนต์จริงๆ แต่ตามไม่จริงหลวงพ่อเอง ก็ดูเหมือนกันนะคณะสัตยาญาติโยม เพราะหลวงพ่อ เคยพูดอยู่เสมอว่าเป็นพระสาธารณะ ถ้าไม่ไปที่ไหนเสียเลยก็ยังไง ถ้าไปตลอนตลอน ห่างจากวัดเกินไปก็ยังไงเพราะว่าในวัดของหลวงพ่อก็ไม่ใช่น้อย ศรัทธาญาติโยมมาเกี่ยวข้องแต่ละวัน ถ้าเราจะไปที่อื่นจนเกินไป ก็ ขาดทางวัดอีกเหมือนกันเพราะนั้นต้อง แบ่ง ทั้งไปด้วยทั้งอยู่ด้วย แต่ถึงยังไงก็ตาม ในใจของหลวงพ่อเอง ถึงจะไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใด ก็เพื่อ พระพุทธศาสนาเพื่อชุมชนเพื่อสังคม แต่ตัวเองเหนื่อยไหม ไม่ต้องพูดถึง ให้พวกเรานึกดูดูตัวของพวกเราก็แล้วกันเมื่อถึงอายุเจ็ดสิบแล้วจะไปที่ไหน มันไม่ใช่ของไปได้ง่ายๆแต่สมัยอย่างน้อยหนุ่มมันก็อีกอย่างนึง แต่เมื่อถึงอายุปูนนี่แล้วจะไปที่ไหน ปิดผิดสถานที่ มัน ไม่สะดวกสบายทั้งนั้นแหละสู้อยู่บ้านตัวเองไม่ได้ ไปที่ไหนก็สู้อยู่บ้านตัวเองไม่ได้อยู่บ้านตัวเองสะดวกสบายกว่า แต่ถึงยังไงการไปก็ต้องมีเหตุผลการอยู่ก็ต้องมีเหตุผล เหตุผลไปและเหตุผลอยู่ เพราะเรา อยู่ในชุมชน สาธารณะ เราควรจะช่วยเหลือชุมชนอย่างไรได้บ้าง อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้สั่ง เสียพุทธบริษัทว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อันนี้คือพระพุทธเจ้า เป็นพระวาจาของพระพุทธเจ้าสั่งเสียพุทธบริษัท เพราะนั้นพวกเราก็ต้องคำนึงว่าประโยชน์ตนเป็นยังไง ก็อย่าให้ขาดตกบกพร่องประโยชน์คนอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็ก็ช่วยๆกันดู เพราะนั้นหลวงพ่อเอง ที่ได้ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ไม่ว่า ให้ธรรมะ หนังสือ เอ็ม พี สาม สงเคราะห์ทางด้านวัตถุต่างๆตลอดถึงพระ ลูกหลานเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา รับนักศึกษาหรือนับนักเรียน หรือว่ารับลูกหลานเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา หลวงพ่อเองก็ไม่ได้หวัง อะไรจากลูกหลานมีแต่อยากจะให้ลูกหลานเป็นคนดี อยากจะให้ลูกหลานเป็นคนดีแนะนำสั่งสอนให้ลูกหลานเป็นคนดี ถ้าลูกหลานเป็นคนดีแล้ว หลวงพ่อเนี่ยพอใจ ไม่ใช่ว่าหวังความตอบแทนจากลูกหลาน หลวงพ่อไม่ได้มุ่งหวัง ถ้าลูกหลานเป็นคนไม่ดี เออโอ้ระลึกถึงบุญคุณของหลวงพ่ออิน ไปปล้นคนอื่นไปขายยาบ้า ยาม้าคัญชายาฝิ่น ได้เงินมาแล้วเพื่อมาบูชาพระคุณหลวงพ่ออินหลวงพ่อไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ถ้าว่าลูกหลานใครก็ตาม ที่มาบวชในวัดหลวงพ่อก็ดีไม่รู้กี่รุ่น แจกเทปแจกหนังสือให้ก็ดี เมื่อได้ไปแล้ว พวกเราได้ฟังได้ศึกษา แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ เป็นพลเมืองดีของประเทศเป็นพลเมืองดีของของโลก เพียงแค่นั้นล่ะหลวงพ่อในภาคภูมิใจอย่างมาก ดีอกดีใจอีกว่าเราได้ช่วยเหลือ ชุมชนพี่น้องประชาชน ให้เป็นคนดี ถึงจะไม่ได้มาก ร้อยหนึ่งได้สักคนหนึ่ง หลวงพ่อก็ยังภาคภูมิใจในการแจก ธรรมะแจก เอ็ม พี สาม เพราะว่าการแจก เอ็ม พี สาม เฉพาะปีนี้ปีเดียวนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน แจกในงานกฐินเพียงปีเดียวนะ หมดไปแปดแสนกว่าบาทเฉพาะ เอ็ม พี สาม ชุดเดียวนะ แล้วเราแจกมาไม่รู้กี่ชุดกี่รุ่น มากมายทีเดียว ที่เราแจกไปแต่การแจก เอ็ม พี สาม ก็ดีแจกหนังสือก็ดี หลวงพ่อเองก็มั่นใจ ว่าการแจกไปนั้นถ้าว่าผู้ใดตั้งใจฟังตั้งใจศึกษา ฟังแนวธรรมคำสอนที่หลวงพ่อได้พูดในไว้ใน เอ็ม พี สาม หลวงพ่อมั่นใจว่าเกิดประโยชน์ต่อผู้ได้ยินได้ฟัง เพราะเหตุว่าหลวงพ่อเองเมื่ออัดไปแล้วหลวงพ่อก็ฟังเหมือนกัน ฟังเสียงหลวงพ่อเหมือนกันถึงจะไม่ได้ฟังทุกม้วนทุกกัน แต่ก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ฟัง หลวงพ่อหลวงพ่อเองมีแต่อัด หลักเหตุผลเหตุและผลเข้าไปอยู่ในนั้น ทำไมเหตุมันเป็นอย่างนี้ผลมันเป็นออกมาอย่างนี้ ผลมันออกมาอย่างนี้เพราะเหตุอะไรมันมีเหตุเป็นยังไงมันจึงออก มันมันจึงออกมีผล เอ่อเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อจะให้หลักและเหตุและผล อยู่ในนั้น พยายามถึงอย่างหลวงพ่อเองจะเป็น พระอยู่ป่าดงพงไพ่ไม่ได้รับการศึกษาสูงส่ง แต่หลวงพ่อก็ได้หลักได้นำหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านให้เหตุผล ให้ แนวความคิดเพราะหลักของพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ได้สอนไปที่อื่น แต่หลวงพ่อมองว่าอาจจะหลวงพ่ออาจจะตีความหมายเข้าข้างตัวเองก็ได้ แต่หลวงพ่อบอกว่าการเรียนวิชาความรู้ทางโลกทั่วๆไป เหมือนกับเราเรียน กิ่งก้านสาขา ดอกใบ ของต้นไม้ แต่หลักของพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าสอน ลงถึงรากแก้ว คือรากแก้วถ้าหากว่า รากของมันมั่นคง มันดูดน้ำดีสิ่งเหล่านั้นมันก็ไปไปในทางที่ดี แต่ถ้าหากว่ารากแก้วของมัน ผุพัง ต้นไม้ต้นนั้นก็หาความเจริญงอกงามเติบโตได้ยากเพราะอะไรเพราะว่า รากของมัน มันผุกร่อนไปหมดแล้ว นี้ก็เหมือนกันหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ท่านสอนเรื่องลงถึงใจ ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามใจดีแล้ว ใจเป็นธรรมแล้ว ใจเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วคิดไปในทางที่ถูกต้องแล้ว การกระทำออกไปก็ดีการพูดออกไปก็ดี เพราะนั้น หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านเน้นหนักจริงๆก็คือที่ท่านได้ตรัสรู้ในวันเดือนหกเพ็ญ ที่คืนวันนั้นแหละ แต่ก่อนหน้านั้นท่านก็ไม่ได้พูดถึงว่าสมัยเราเป็นสิทธัตถะมีความสุขอย่างนั้นมีความสุขอย่างนี้เสวยราช ถึงยี่สิบเก้าปีพระพุทธองค์ ยังไม่ได้พูดอะไรแต่เมื่อพระเมื่อพระพุทธองค์เสด็จออกไปอยู่ป่า เมื่ออายุยี่สิบเก้าปีไปอยู่ป่าถึงอายุ สามสิบห้า สามสิบหกปี ปีที่สามสิบหก พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคลนต้นโพ ตอนหัวค่ำได้ญาณทัศนะ เมื่อพระทัยใจของพระองค์รวมสงบเนี่ยปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้ พอถึงเที่ยงคืนจุตูปปาตญาณ ดูสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายของสรรพสัตว์ใช้กรรมสรรพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมอันไหนไว้กรรมนั้นจะให้ผล อันนี้พระองค์มองดูสรรพสัตว์การเป็นอยู่และการเป็นมาและการเป็นไป พอถึงสุดท้ายอาสวัคยญาณ ญาณอย่างรู้ว่าพระพุทธองค์ ใจตรงนี้มาจากไหน ที่เกิดของมาจากใจ และสิ้นที่สิ้นสุดของใจ คือนามธรรมตัวผู้รู้ตัวนี้ จะไปสิ้นสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหน พระพุทธองค์มองว่าที่เกิดของใจก็คืออวิชชา อวิชชาปัจจยาสังขาราสัง เป็นสังขารจนถึงโสกะปริเทวทุกขโท เกิดแก่เจ็บตายนี่มันออกมาจากตัวอวิชชาคือตัวสังขาร จากนั้นพระองค์ก็ ดูว่าวิญญาณตรงนี้จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ไม่มีที่สิ้นสุดของวิญญาณ วิญญาณตรงนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นพระพุทธองค์จึง ได้พิจารณาดูแล้วว่าอันไหนที่มันพาไปที่ไม่ให้มีที่สิ้นสุดเนี่ย กิเลส พระองค์ก็มองดูกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะโลภโกรธหลง ตัวนี้แหละเป็นตัวผลักดันให้ดวงวิญญาณและใจของพวกเรา กลิ้งไปไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธองค์ก็ได้ใช้ตปธรรมคือการ พิจารณาว่าเราจะทำยังไง จึงจะให้ จิตใจตรงนี้หยุดหมุนไปข้างหน้า ให้สต็อปให้หยุด ไม่ให้ไป เพราะมันไปแล้วมีแต่เกิดแก่เจ็บตายหาที่สิ้นสุดไม่ได้ จากนั้นพระองค์ก็ได้พิจารณาดูแล้วว่า ตัวที่พาหมุนไปเกิดในวัฏสงสารไม่มีที่สุดนั้นคือตัวกิเลส ราคะโทสะโมหะเพราะนั้นพระองค์จึง ได้มาคำนวณพิจารณา กลั่นกรองไตร่ตรองด้วย ความ เฉลียวฉลาดของพระองค์เองด้วยบุญบารมีของพระองค์ เรียกว่า ใช้ตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานั่นก็คือ มรรคแปด ในในศีลสมาธิปัญญา มรรคแปดสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น สัมมาสมาธิเป็นสุดท้าย นี่แหละ มรรคาคือ หนทางหรือว่าวิธีแก้ไข ทำให้จิตใจของพระองค์หยุดหมุน เออไปข้างหน้า เพราะนั้นพระองค์จึงได้ใช้ตปธรรมกำจัดกิเลสราคะโทสะโมหะ ในวันเดือนหกเพ็ญจวนสว่าง เมื่อพระองค์กำจัดพระทัยใจของพระองค์ บริสุทธิ์แล้ว พระองค์ประกาศได้ว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราไม่เกิดอีกแล้ว ถ้าไม่เกิดแล้วความตายจะมาจากที่ไหน เเพราะว่าหยุดเกิดแล้วเมื่อหยุดเกิดก็ความตายก็ไม่มี ในเมื่อความตายไม่มีก็นั่นแหละ เออ ความทุกข์ความโศกทั้งหลายทั้งปวงก็หยุดหมด นี่แหละพระพุทธเจ้าจะว่าเข้าสู่นิพพานนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังศูนย์อย่างนิพพานศูนย์ ศูนย์อะไรศูนย์เชื้อ เชื้อคืออะไรคือกิเลสราคะโทสะโมหะที่จะทำให้ ดวงวิญญาณนี้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆพระองค์กำจัดออกแล้วกำจัดเชื้อออกแล้ว จิตใจที่บริสุทธิ์แล้ว เหมือนกับ ที่พวกเราท่านทั้งหลายคนโบราณเขาทำน้ำมันมะพร้าวอย่างนั้นนะ น้ำมันมะพร้าวมันออกมาจากไหน ออกมาออกมาจาก ลูกมะพร้าว เมื่อเราเอาลูกมะพร้าวมาแล้ว เออเราก็มากระเทาะเปลือกผ่าลูกมะพร้าวเอากระต่ายขูด ทำแบบโบราณนะขูดมะพร้าวก็เป็นขุย พอเป็นขุยขึ้นมาก็คั้นใส่น้ำ เเป็นน้ำขาวขาว คั้นกะทิจากนั้นเราก็กรองด้วยตะตะแกรง ห่างๆพอกรองเสร็จแล้วก็เอาลงกระทะ แล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็เคี่ยว เคี่ยว น้ำที่เราขูดออกมาจากกะทิจากขุยมะพร้าวนั่นที่เราคั้นนั่น จากนั้นพอน้ำ พอเคี่ยวเข้าไปมากๆน้ำมันมะพร้าวนั่นมันลอย มันลอยขึ้นมาจาก จากน้ำที่ขาวๆนะใสแจ๋วเลยสิเป็นน้ำมันขึ้นมา เอ๊ะมันทำไมเป็นน้ำมันขึ้นมาได้ทั้งที่มันเป็นน้ำ เป็นขุยมะพร้าว เพราะในส่วนก็เป็นน้ำมันมะพร้าวเมื่อเป็นน้ำมันมะพร้าวเอาน้ำมันมะพร้าวนั่นน่ะ ไปขยำกับขุยมะพร้าวน่ะมันเข้ากันไม่ได้เลย ทำไม มันออกมาจากขุยมะพร้าวทำไมเอาน้ำมันมะพร้าวขยำเข้าไปอีกมันทำมันเข้ากันไม่ได้ เพราะมันเป็นมิติหนึ่งออกมาแล้วนี้ก็เหมือนกัน ใจของพระอรหันต์ ความบริสุทธิ์ของพระอรหันต์ออกมาจากกิเลส ในเมื่อใช้ตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญาเคี่ยวเข็นเข้าไปแล้ว น้ำมันมะพร้าวก็ลอย ออกมาเป็นมิติหนึ่งออกมาจากจุดนั้นแหละจุดที่มีกิเลสนั่นนะ ลอยออกมาเป็นอิสระ แต่เมื่อเป็นจิตที่บริสุทธิ์แล้วเป็น เป็นน้ำมันมะพร้าวแล้วจะขยำเข้าไปใน ไปในขุยมะพร้าวหรือไปเอาเข้าไปในกะทิมะพร้าวเข้ากันไม่ได้เพราะเหตุไร มันคนละเป็นคนละเรื่องกันเพราะออกมาจากจุดนั้นทำไมเอาเข้าไม่ได้เพราะนะ ใจของพระอรหันต์หรือว่าความบริสุทธิ์ของพระอรหันต์จะเอาเข้ามาหาปุถุชนไม่ได้ เป็นอีกมิติหนึ่งนี่ว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังศูนย์อย่างนิพพานศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์เชื้อ ที่จะทำให้เกิดคือกิเลสราคะโทสะโมหะศูนย์ออกจากใจพระทัย ของพระอรหันต์แล้วจิตใจที่บริสุทธิ์เพราะนั้น ขอให้พวกเราทุกๆท่านนี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าหากว่าใจดีใจมีเหตุมีผล แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีไปด้วยถ้าหากว่าจิตใจโลภโหโมกนะโลภโกรธหลงอยู่ในจิตใจมากๆอยู่กับผู้ใดนั่นแหละจะหาความ สงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้อยู่ในชุมชนกลุ่มใด อยู่ใน คณะใดก็ตามมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายเพราะเหตุไรเพราะว่ากิเลส จะหา คำว่ากิเลสคำนี้จะอำนวยความสะดวกความสุขให้แก่ตัวเองให้แก่มนุษย์ โลกนั้นไม่มี มีแต่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเพราะนั้น พระพุทธพระพุทธเจ้าท่านจึงมองเห็นแล้วว่าการกำจัดกิเลสราคะโทสะโมหะนี่แหละเป็นหนทางที่จะทำให้จิตใจสงบหยุดนิ่ง จากนั้นก็นะ กำจัดออกไปเป็นมิติหนึ่งอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดสำหรับพวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน นำไปกันกรองไตรตรอง ดูซิว่านี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาถ้าเราได้ศึกษาแล้วจะลึกซึ้ง จะลึกซึ้งว่า มันเป็นวิทยาศาสตร์ไกลๆหลวงพ่อพูดอย่างนั้นนะ มันคล้ายๆจับต้องได้เห็นได้เมื่อเราพิจารณาด้วยหลักเหตุผลแล้วนะ การพูดในวันนี้ก็ สมควร ขอยุติแล้วก็ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ